วันนี้นะคะเรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือได้รับข้อความเข้ามาสั้นๆ แต่แบบคมมาก เขาเขียนว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เดินหน้า ฟังครั้งแรกก็ เอ๊ะ มันจริงเหรอคะ เพราะว่าในโลกความจริงอะค่ะ การทำพลาดมันอาจจะหมายถึงการตกงานหรือว่าเสียเงินมหาศาลเลยก็ได้ แนวคิดนี้มันจะใช้ได้จริงแค่ไหนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่ท้าทายความคิดมาก ๆ เลยนะฮะ เพราะมันกระทบกับความเชื่อพื้นฐานของเราเลย คือหัวใจของแนวคิดนี้จริง ๆ นะครับ มันคือการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือที่เขาเรียกว่า reframe เปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งที่เราเรียกว่าความผิดพลาด จากที่เคยมองว่ามันเป็นจุดจบ เป็นความล้มเหลว ไปสู่การมองว่ามันคือเอ่อข้อมูลดิบที่มีค่ามาก ๆ เลยครับ
โอเคค่ะ การมองว่าความผิดพลาดคือข้อมูลนี่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะแยกข้อมูลที่เป็นประโยชน์ออกจากความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง สมมติว่าทำโปรเจกต์พลาด จนบริษัทขาดทุนแบบนี้ ความเสียหายมันก็เกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
อ่า นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ และมันนำเราไปสู่การแยกแยะระหว่าง ความผิดพลาดที่สร้างสรรค์ กับความผิดพลาดที่ไม่เกิดประโยชน์ ความผิดพลาดที่ไม่เกิดประโยชน์ก็คือการทำผิดซ้ำๆเรื่องเดิมๆ โดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แต่ความผิดพลาดที่สร้างสรรค์เนี่ย มันคือความผิดพลาดที่ให้ข้อมูลใหม่ๆ กับเรา มันบอกเราว่าวิธีเนี้ยมันไม่ได้ผลนะ แล้วก็บังคับให้เราต้องหาทางใหม่
พอจะยกตัวอย่างที่มันชัดๆ ได้ไหมคะว่า หน้าตาของความผิดพลาดที่สร้างสรรค์มันเป็นยังไง
ได้เลยครับ เรื่องที่คลาสสิกที่สุดก็น่าจะเป็นการค้นพบยาเพนิซิลลินของอเล็กซานเดอร์เฟลมิง
อ๋อ
ครับ เขาไม่ได้ตั้งใจจะค้นพบมาเลยนะฮะ เรื่องของเรื่องคือเขาทำพลาด เขาลืมทำความสะอาดจานเพาะเชื้อก่อนไปพักร้อน
อือฮึ
พอกลับมาก็พบว่ามีราสีเขียวขึ้นเต็มไปหมดเลย ซึ่งปกติแล้วนักวิทยาศาสตร์คนอื่นอาจจะโยนทิ้งไปแล้ว
ใช่ค่ะ คงคิดว่าตัวเองสะเพร่า
ใช่ครับ แต่เฟลมิงก็กลับสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแบคทีเรียรอบๆรานั้นถึงตายเรียบ ความผิดพลาดจากการลืมทำความสะอาด บวกกับความช่างสังเกตของเขาเนี่ยแหละครับ กลายเป็นข้อมูลชิ้นสำคัญที่เปลี่ยนโลกการแพทย์ไปตลอดกาลนี่แหละครับ คือตัวอย่างในตำนานเลย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การทำพลาด แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากความผิดพลาดต่างหากที่สำคัญ คือการหยุดแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มา แต่ก็มีเรื่องที่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เรื่องวิทยาศาสตร์ที่การทดลองเป็นหัวใจหลักเนี่ย พอจะเข้าใจได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนทางอารมณ์อย่างเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ การทำผิดพลาดบางอย่าง มันอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอคะ
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากครับ แน่นอนว่าความผิดพลาดในความสัมพันธ์อาจจะนำมาซึ่งความเจ็บปวด และใช่ครับ บางครั้งก็แก้ไขไม่ได้จริง ๆ แต่ถึงแม้ความสัมพันธ์นั้นจะจบลงไปนะฮะ ข้อมูลที่เราได้รับมันยังคงอยู่ มันสอนให้เรารู้จักขอบเขตของตัวเอง รู้จักผู้อื่น สอนให้รู้ว่าการสื่อสารแบบไหนที่มันไม่ได้ผล หรือทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองที่ต้องปรับปรุงในอนาคต การเดินหน้าในที่นี้อาจไม่ใช่การเดินหน้าไปกับคนเดิมนะครับ แต่คือการเดินหน้าไปเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับความสัมพันธ์ครั้งต่อไป
เออ จริงด้วยค่ะ ไม่เคยนึกถึงมุมนี้เลย มันคือการเรียนรู้เพื่อเติบโตในฐานะคนคนหนึ่ง ซึ่งมันก็น่าจะนำไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างในโลกธุรกิจหรือเทคโนโลยีสมัยนี้ มีแนวคิดที่เรียกว่า blameless postmortems ที่เป็นการวิเคราะห์ความผิดพลาดโดยไม่กล่าวโทษใคร แต่จะไปโฟกัสที่ระบบแทนว่ามีช่องโหว่ตรงไหน
ใช่เลยครับ นั่นคือการนำหลักการนี้ไปใช้ในระดับองค์กรเลย เพราะเมื่อเราเอาวัฒนธรรมแห่งความกลัวออกไป ทุกคนก็จะกล้าที่จะยอมรับ แล้วก็รายงานความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้เร็วขึ้น ก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โต มันคือการสร้างระบบที่เรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้นจากความผิดพลาดของตัวเองครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้วทำให้สรุปได้ว่า แก่นแท้ของมันอาจจะไม่ใช่การยินดีกับความผิดพลาด แต่คือการสร้างความกล้า แล้วก็สร้างกระบวนการที่จะเรียนรู้จากมันให้ได้มากที่สุด ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่เลี่ยงไม่ได้
ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันคือการเปลี่ยนความคิดจาก ฉันต้องสมบูรณ์แบบไปเป็น ฉันต้องพัฒนาอยู่เสมอ ดังนั้นผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ ในเมื่อความผิดพลาดเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเดินไปข้างหน้า แล้วอะไรคือความเสี่ยงที่แท้จริงกันแน่ ระหว่างการลงมือทำแล้วอาจจะพลาด กับการไม่กล้าทำอะไรเลย เพื่อที่จะได้ไม่พลาด